ณวัฒน์โพสต์แล้ว ในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการปะทะกันของกลุ่มผู้ชุมนุมปลดแอกและผู้ชุมนุมเสื้อเหลืองเกิดขึ้นที่แยกเกียรติกายทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะกันหลายคนจนเป็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียลเกิดขึ้นถึงการกระทำที่ก่อให้เกิดจลาจลของม็อบทั้งสองฝั่งล่าสุดทางด้านนายณวัฒน์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังจากที่มีการปะทะกันเกิดขึ้นของทางม็อบว่าการกระทำของรัฐครั้งนี้ถือว่าผิดหลักจริยธรรมและหลักการสากลอย่างสิ้นเชิงหยุดการกระทำที่รุนแรงแบบนี้ก่อนที่จะสายเกินไปรัฐบาลที่ดีต้องดูแลทางพรรคพวกและประชาชนที่เห็นต่างให้อยู่ได้ #United Nations #United Nations Human Rights และต่อมาทางด้านเพจ Miss Grand Thailand ก็ได้ออกมาแชร์โพสต์ของณวัฒน์พร้อมทั้งเผยว่าในฐานะที่องค์กร Miss Grand Thailand เป็นหนึ่งในองค์กรที่มีพื้นที่ทางสังคมเราขอใช้พื้นที่นี้เป็นกระบอกเสียงต่อสาธารณะถึงการกระทำอันเกินกว่าเหตุของรัฐบาลที่เกิดขึ้นในวันนี้และขอเรียกร้องให้รัฐรับฟังปรับปรุงและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสันติวิธีเพื่อให้บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขภายใต้ความเป็นประชาธิปไตยโดยแท้จริง #MissGrandThailand #StopViolence เวที มิสแกรนด์ไทยแลนด์ไม่สนับสนุนความรุนแรงนั่นเองล่ะค่ะ